สวัสดี นี่พบกับช่องพีเจโอป้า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 ไม่ใช่ละเราอยู่ในช่องโดนัทเด็กไทยบ้านทุ่ง
เฮ้ยน้ำตก
โอป้าโอป้าโอป้านัดเด็กไทยบ้านทุ่ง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 ไม่ใช่ละเราก็มาพบกับอุโมงค์
สวัสดีค่ะ
มิติแห่งความ
ของโดราเอมอนเดอะซีรีส์
เดินละ
นี่ก็คือน้องใบเฟิร์นนะคะ
ปาก ต่อสู้กันแล้ว
นี่ ใบเฟิร์นกันนะคะทุกคน
เอากลับคืนเลยเหรอ
มาเอาโทรศัพท์ไปไว้ แป๊บแป๊บแป๊บก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกดกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย กดมาให้เลยนะคะ เราจะไปดู